กูแค่ชีวิตจะไม่แก่เกี้ยขาเล่าหรอก เปรตกันหัวว่ามันจะเปรตน้อยๆจริง
แต่พ่อนายแก้วนี่ตายแล้วเหรอคะ
ใกล้แล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
ใกล้กับคนแก่ก้าวลงไปยาบ้าน ไปนอนได้ห้าคืนจึงหม้อว่าอย่างชั่วเลยไว้ออกแกว่าอยู่บ้านแกว่าอย่าอาบน้ำเย็นให้อาบน้ำอุ่นจึงผมมาตั้งคือเครื่องทำน้ำอุ่นตำเปลือเทียบเท่ารีดใจในอ่างน้ำมันค่อยชอบแต่องค์ปนพอเรา อันนี้ก็เรียกว่าเบื่อ เบื่อแกไต ก้อยเบื่อก้อยเบื่อมึงอันนี้เบื่อ กูไม่เคยเห็นใครเตี้ยแต่เบื่อมันในแก้วคนไปได้ได้หัวครบตาเซมบัก
อู้เอากับตาเซมบักเลย
กูไม่รู้
เบลือกันแสดงว่าเบลือนัดไอ้แก้วกัน
มึงก็จะว่าแต่เพื่อนตะบูสู้กันมาใบแรง ปูไอ้ต้องมันอยู่ปากนั่ง ปูไอ้ต้องเออได้ปลาชอนมาตัวนึงก็อีแกงส้มตึงฮักก็ก็ไม่ตายตีหัวก็ไม่ตายจำเปลือเขาป้าไปจุ่มน้ำ <laughs> ตายมาตายจอนโป้มันนะ จอนวันปล่อยเลยอยู่คราวยามัน
จำนักหน้าจำเรื่องเรา แม่มตีพอมึงตีได้ตายไม่ปลอกเก้เครื่องตัดหญ้า
พอโจ้เก้เครื่องตัดหญ้า
เออ
นั่นพอแกบาตาน บอกว่าเจ้ากินกับแควเซ็ตนั่งครวมเลย ว่าทำไรจะพอพอจะบินขึ้นสำรวจเข้าเบนลูก ได้ว่าเคยตัดไม้ทำไรป่ามั้ง อยู่บ้านนะลูกพอจะบินเลยตอนนี้จะทำการร้อนเลย ปล่อยใบปัดปล้องเดียวคอขาด เอาแต่กูถือว่าพอกูได้ตายยังใจจัดเนี่ยค่ะ ดีเป็น ใจไอ้ไรของเขาบาติดล้านมาพอเลย อันไหนโตมาว่าอิดเลย ก็อยากเจ้งว่าก็อยากพ้นไม้ก็ให้กูก้อยให้ให้ร้อยน้ำเยกตุงก็
ให้ร้อยน้ำเยกตุง
เปล่านะ
แล้วเปล่าก็เปล่าปากเยกตุง
ไม่ก้อยสั้น ไม่ก้อยสั้นเนี่ยไม่เยกตุงแต่ทำเพื่อได้กินนะ
หันเปล่าเรียกน้ำเยกตุง
เออ
ตึงมากมือไรละมาก
มากนี่เขาเรียกว่าลูกเขียวยัน
แล้วเตเป็นใบไว้กินกับมาก
อันนั้นก็เรียกว่าใบขี้รัว ให้ร้อยปรูอ๋อ
ใบขี้รัวกินกับไปรอ
กินกับซีเมนต์ปูนเออ
เรียกแปลกๆเป็นของเขา ตึงเล่าอ่ะโตเล่ามึงเรียกอะไรเล่า
เล่านี่น้ำหมึกมึน
น้ำพึ่ง
น้ำพึ่งน้ำหยิกใจ กางเก่งน้อยเสื้อกรามก้อย
กางเกงน้อยเรียกเสื้อกลามก้อย
เออ
เห็นกางเกงน้อยคนยิงมึงว่าเครื่องแกง
หอมไส้เคยอ่ะ
จิตปังพี่กังจิตปัง
เริ่มกันหลายเพจนู้นกันเนี่ย อ่าน โอ้โหอย่าไปเรื่องเรื่องกันละ อย่าไปสนใจกันตากูไม่จบเลย ทำไมลูกพ่อ พ่อบอกแล้วเธออย่าไปอาลัยอาวรณ์กับผู้ชายที่ ชื่อว่าคว้าชายโกศินทร์ พ่ออาสาวันนี้ก็จะไปเมืองมนุษย์ไปเมืองจำปาทอง ไปถามให้รู้ดำรู้แดงว่าขว้าชายมันจะเอายังไง ไม่มาแต่งงานมันตาย พ่อเองจะไม่เสียโอกาส เต็นโต๊ะเก้าอี้ที่พ่อได้สร้างก็ได้ จัดเช่าไว้เพื่องานวิวาห์ของลูกถ้ามันไม่มาแต่งงานก็จะขนไปที่เมืองมันจัดงานศพมันเลย ร้อยดอนร้อยป้าป้า ว่าไงลูกทยาร้องไห้
จิตปัง ลูกอยากจะมีหลานนี่จิตปัง จะได้มีหลานอุ้มจุกคนพี่กัง
พ่อเองก็อยากมีหลานเต็มแก่ มีหลานจะได้ซักผ้าขี้สีผ้าเยี่ยวเวลาพ่อแก่ชรา คนเรามันไม่พ้นความตาย ก่อนที่จะตายมีลูกมีหลานเอาไว้ชื่นชม
ลูกอิจฉาคนอื่นเขาเขามีลูกกันตรงนั้น
อย่าไปอิจฉาถึงเวลาเธอจะมีลูก
แล้วการจะมีลูกเร็วๆนี่ทำยังไงอะพี่กัง
ถามไอ้พูนแก้ไอ้เปียกมันพ่อไม่ค่อยจะเข้าใจถามมันสิลูกไอ้เปียกมึงบอกลูกกูหน่อยด้วย
พี่เปียง พี่เปียง พี่เปียง
ใช่ไหมกันล่ะแล้วมันอยากเคย ข้าเรียกมึงอะไร นั่นแหละตึงกูเจอเพียงว่าได้ที กาก้านไปด่า
พี่พี่เปียง พี่พี่เปียง
ใช่ไหมกันเราเรียกเชื่อไม่ตู้กูมามาพูดไหม แขกกี่ไต
พี่เปียง พี่เปียง พี่ควีม
ครับ ปีควีมโยมันรถตุกไม้ควีน เลยไต ร้อยฟิล์มรัฐภูมิร้อย นั่นเออดาราดังข้าวดัง ข้าวดังยากูกว่ากว่าข้าวเลยทุกวันเลยข้าวลูกควีนนั่นเออ คือนั่นเพียงแล้วมึงว่าคุณนังรอ